เราพยายามจะหาแคมเปญนะครับแล้วก็หาโปรโมชั่นที่ค่อนข้างครบจบในที่เดียวนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะให้เอ่อเสนอให้กับลูกค้าของเราทุกคนนะครับ ก็คุณชาคริตก็ถือเป็นตัวแทนนะครับสำหรับลูกค้าของเราที่ดีมากนะครับในการที่มาบอกแล้วก็นำเสนอข้อมูลของบ้านของเราให้กับลูกค้าเรานะครับ แล้วก็รวมทั้งโปรโมชั่นต่างๆนะครับก็มาจากหลายบทบาทของคุณชาคริตด้วยก็ช่วยทำให้เราครบถ้วนนะครับ ก็ตอบโจทย์ดีมากครับผม
อยากจะพูดถึงตัวโครงการหน่อยครับว่าเอ่อความพิเศษของตัวโครงการนี้ครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ครับสำหรับความพิเศษของโครงการบ้านเฟรเซอร์นะครับก็คือเราออกแบบฟังก์ชันต่างๆนะครับมาให้ครบทุกความต้องการ หรือเกินกว่าที่ลูกค้าคาดคิดด้วยนะครับเราถึงบอกว่าเราเป็นคอนเซปต์ออกแบบแบบคิดมาครบนะครับรวมถึงอ่าโปรโมชั่นต่างๆที่เราคิดมาครบให้จริงๆนะครับให้ครบถ้วนเลยสำหรับลูกค้าที่ซื้อบ้านเฟรเซอร์ในวันนี้นะครับ
ในเรื่องของสไตล์การตกแต่งเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับสไตล์การตกแต่งเรานะครับต้องบอกว่าบ้านเรานะครับถ้าดูจากหน้าตาภายนอกก็คือเป็นสไตล์สไตล์โมเดิร์นคลาสสิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภายในเราก็ตกแต่งในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกนะครับมีอ่าหลากหลายสไตล์นะครับในสไตล์ของคลาสสิกนะครับแต่เป็นคลาสสิกที่ร่วมสมัยนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับทุกเจเนอเรชันเลยนะครับ
อย่างในตัวของฟังก์ชันนะคะมีมากมายเลยมีอะไรบ้างคะ
ครับฟังก์ชันนะครับที่โดดเด่นของเรานะครับก็คืออ่าเอ่อ Grand Sunken Lounge Pool นะครับก็คือเป็นฟังก์ชันนะครับที่อยู่ในเล้านะครับเล่นระดับนะครับและเชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำนะครับโดยผ่านทางกระจกใสนะครับสามารถเห็นคนที่ว่ายน้ำเห็นลูกหลานว่ายน้ำได้เพิ่มความปลอดภัยรวมถึงห้องอ่าอ่า Frasers อ่า Laundry Room นะครับก็คือห้องซักตากรีดจบในห้องเดียวเลยนะครับ รวมถึงห้องอ่า Pet Room อีกนะครับที่เป็นห้องนวัตกรรมใหม่นะครับสำหรับคนรุ่นใหม่เจเนอเรชันใหม่ที่เป็น megatrend ในวันนี้นะครับ
พี่คิดเป็นไงบ้างคะเห็นว่าพาพี่แอนแล้วก็พาน้องโบมาดูแล้วด้วย
โอ้โห วันที่มาคือว้าวมากครับมาว้าวจริงๆ เพราะว่าคือทุกอย่างเนี่ยถูก ซ่อนถูกฝังถูก ถูกเขาเรียกว่าได้ถูก expose อยู่ในอยู่ในอยู่ในบ้านหลังเดียว คือแล้วแบบอย่างลงตัวจริงๆแล้วคือแล้วคือเข้ามาแล้วคือว้าวมากด้วยวัสดุต่างๆที่ใช้นะครับผมความคิดความความออกแบบแบบว่าอย่างอย่างที่ทางผู้บริหารบอกนะครับเมื่อสักครู่กับเรื่องแบบ สิ่งที่เรานึกไม่ถึงแบบว่าช่องช่องแสงที่มาช่วยในเรื่องของการตากผ้าได้นะครับผมหรือว่าอย่างเรื่องระบบเอ่อ เอ่อ clean and cool air นะครับผมที่ทำให้ระบบถ่ายเทอากาศในบ้านนั้นมีความสะอาดและและและเย็นสบายและปลอดภัยด้วยสำหรับสำหรับ ตัวเราเองรวมไปถึงลูกๆเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่คิดมาครบจริงๆ แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆที่ให้มาครบ คือเยอะมากจริง รวมถึงที่อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันบนเวทีนะครับในเรื่องของตั้งแต่หลังโควิดมาเองเศรษฐกิจก็ค่อยๆ กระเตื้องกลับขึ้นมา แต่อาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ซึ่งอาจจะทำให้หลายๆ คนที่กำลังมองหาบ้านอยู่นั้น มีความเกรงกลัวในการที่จะซื้อบ้านสักหลัง ทางเฟรเซอร์ก็ยังคิดที่จะช่วยเหลืออีกนะครับ ยืดอายุเวลาผ่อนของเขาไปถึง สามปี
สูงสุด
สูงสุด สาม ปี ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนแบบว่าเรา คือเขาช่วยเราเราช่วยเขา ตรงนี้คือมันเหมือนมาเป็น Family เดียวกันแล้วอะครับ ตรงนี้คือเป็นอะไรที่ที่เป็นไอเดียและเป็นการช่วยเหลือที่ทางเฟรเซอร์ได้คิดขึ้นมาที่ผมว่าครบจริงๆครับ
ฟังก์ชันไหนที่พี่คิดชอบมากที่สุดคะ
โอ้โห ถ้าเกิดอย่างผมก็คงต้องชอบตรง Grand Sunken Lounge Pool ครับผมตรงนั้นครับ เพราะว่ามันมันมัน grand และสวยมาก แล้วก็มัน access ได้อย่างที่อย่างที่บอกนะครับ นั่งเราก็นั่งอยู่ในบ้านได้นะครับ ถ้าเกิดลูกเราเล่นน้ำอยู่ ถ้าเกิดใครมีลูกเล็กเนี่ย ก็ยังเห็นลูกทั้งนอกจากสวยด้วย interact กันได้ หรือจะจัดปาร์ตี้เองก็ดีนะครับผม แต่ว่าอย่างสำหรับใครที่มีลูกน้อยมันก็ปลอดภัยนะครับ ก็ยังอยู่ในในเขาเรียกสายตาเราครับผมครับ
อยากให้พูดถึงแคมเปญหน่อยค่ะเห็นว่าจะมีพาไปต่างประเทศด้วยสำหรับการที่ลูกค้ามาจองบ้าน
ครับ ก็สำหรับใครที่มาจองบ้านเฟรเซอร์นะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ใน scope นะครับผมที่ยังสามารถลุ้นมาเป็นผู้โชคดีนะครับที่มีสิทธิ์ไปเที่ยวออสเตรเลียและสิงคโปร์ได้นะครับก็จะไปพบกับความสวยงามวัฒนธรรมของนะฮะแต่ละประเทศนะครับอย่างแน่น ๆ เลยครับแล้วก็ยังมีโอกาสได้ไปชมโครงการของเฟรเซอร์ที่นู่นด้วยครับ
โอเควันนี้อยากให้ฝากหน่อยค่ะสำหรับเฟรเซอร์ที่โครงการนี้นะปิ่นเกล้ากาญจนา
ก็อย่างที่คุยกันมาตลอดทั้งทั้งอีเวนต์วันนี้นะครับ คือก็ขอตอบแบบสั้นๆเลยว่าไม่ต้องคิดว่าจะไปซื้อที่ไหนนะครับผมเพราะว่าบ้านเฟรเซอร์หรือ Frasers Property ตอนนี้เนี่ยนะครับเขาคิดมาครบจริงๆครับฝากไปด้วยครับ
โอเค